สวัสดีค่ะ ตอนนี้กับช่อง Cream Cat Cat Channel นะคะ วันนี้
น้ำมีน้อยแต่ปลามีเยอะ สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านเฮาเหล่าล้อค่ะ พามาเบิ่งปลาอยู่สวนหลังบ้านค่ะ ปลาเลี้ยงไว้ จากน้ำตะก้อนสมัยก่อนนี่น้ำตั้งแต่ ฝนตกแห้งๆกับน้ำเต็มสาแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ เดือนสี่เดือนหาเนาะหนาสงกรานต์ ปลาแบบนี้น้ำเหลือหน่อยๆเหลือแต่ปลาวันนี้ปลาก็หลายค่ะค่ะ เลี้ยงปลาเข็งปลานิ่นปลาคอมีทุกปลาหัน อยู่ในสามีหอดหอยขมมีกุ้งฝอยมีทุกแนวปลาซิ่วมีหมดค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงจ้า รอบรั้วบ้านฉันมีหมดจ้า ยาวไปค่ะปลา ปลานิ่นสิหลายก็มู น้ำเหลือหน่อยค่ะค่ะ ไปตักกับมีแตะปลาล่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่งตอนตักปลาเด้อค่ะ นี่แหละค่ะมา สิตักให้เบิ่งเดี๋ยวมือหลังเด้อค่ะเดี๋ยวสิตักให้เบิ่งจ้าจ้า